การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โรงเรียนบ้านนิบงพัฒนา ตั้งอยู่ที่บ้านนัดโต๊ะมง หมู่ที่ 4 ตำบลสเตงนอก อำเภอเมือง จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขต1 เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 10 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมนักเรียนทั้งหมดจำนวน 749 คน นักเรียนอนุบาลจำนวน 159 คน จำนวน 8 ห้องเรียน เรียนประถมศึกษาจำนวน 590 คน จำนวน 20 ห้องเรียน รวมห้องเรียนจำนวน 28 ห้องเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 54 คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน 38 คน พนักงานราชการจำนวน 7 คน วิทยากรสอนศาสนาอิสลามจำนวน 4 คน ธุรการจำนวน 1 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 4 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอายีรีนา สามะแอ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายรุสลัน เจอารง นางสาวนวพร นรสิทธิพิทักษ์ โรงเรียนบ้านนิบงพัฒนา เปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2485 เดิมชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลสเต็งนอก 3 อาศัยอาคารณโต๊กมง เป็นที่ทำการสอนชั่วคราว ต่อมาชาวบ้านร่วมใจบริจาคที่ดินให้สร้างอาคารเรียนชั่วคราว โรงเรียนมีพื้นที่ 3 ไร่ 2 งาน 75 ตารางวา พุทธศักราช 2595 ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนจากโรงเรียนประชาบาลสเต็งนอก 3 เป็นโรงเรียนบ้านตือเบาะ เพื่อให้ตรงกับชื่อหมู่บ้าน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็ก ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2514 ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนจากโรงเรียนบ้านตือเบาะ เป็นโรงเรียนบ้านนิบงพัฒนา พุทธศักราช 2518 โรงเรียนได้ขยายการศึกษาภาคบังคับ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนต่อเติมอาคารเรียน ได้รับงบประมาณสร้างบ้านพักครู พุทธศักราช 2531 ได้รับเงินบริจาคซื้อที่ดินเพิ่มจำนวนหนึ่งแปลง เนื้อที่ 21 ตารางวา รวมมีพื้นที่ 3 ไร่ 2 งาน 96 ตารางวา สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ปรัชญาโรงเรียน เรียนดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ชื่อย่อโรงเรียน นโพ สีประจำโรงเรียน สีเขียว สีเหลือง เอกลักษณ์การสอนอิสลามแบบเข้ม อัตลักษณ์ ยิ้มง่ายไหว้สวย สลามงาม คุณธรรม มารยาทงาม น้ำใจดี มีวินัย ใจซื่อสัตย์ วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา 2570 โรงเรียนบ้านนิบงพัฒนา จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ มุ่งพัฒนาความรู้ควบคู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมดี ครูมีคุณภาพ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม พันธกิจ พัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ มีทักษะวิชาการ และทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย และจิตสาธารณะ พัฒนาสื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ พัฒนาระบบบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม พัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่มีความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลยุทธ์หลักของโรงเรียน พัฒนาการจัดการศึกษาให้ได้ตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน พัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้และสื่อเทคโนโลยี พัฒนาระบบเทคโนโลยีและนวัตกรรม พัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สภาพชุมชนโดยรวมมีลักษณะกึ่งเมือง กึ่งชนบท มีประชากรจำนวน 2,000 คน บริเวณใกล้เคียงโดยรอบโรงเรียน มีสถานที่สำคัญสำคัญ อันได้แก่ ตลาดนัดโต๊ะมง ศาลเจ้าแม่เฮงเจีย วัดตรีมิตร มัสยิดนัดโต๊ะมง เป็นต้น อาชีพหลักของชุมชน ได้แก่ รับจ้าง ประชาชนนับถือศาสนาอิสลามร้อยละ 97 ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปคือ วันฮารีรายอ วันถือศีลอด ประเพณีวันสารท ประเพณีทอดกฐิน ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง วันเข้าพรรษา และวันแห่ลุยไฟเป็นต้น นโยบายของโรงเรียน ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ มีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรมทางศาสนา และค่านิยมที่พึงปรารถนาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชนและท้องถิ่น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้มีความสามารถปฏิบัติงานในหน้าที่ได้เต็มศักยภาพครบทุกสมรรถนะ พัฒนาระบบการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management พัฒนาสื่อเทคโนโลยี อาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สิ่งแวดล้อมมีจิตสาธารณะ และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ภายใต้การบริหารสถานศึกษาโดย นางสาวอายีรีนา สามะแอ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนิบงพัฒนา ใช้รูปแบบพัฒนาโมเดล พัฒนาโมเดล Input ใช้ในรูปแบบ 4M M Men คน M Money เงิน M Material วัตถุดิบ M Management การจัดการ Process นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา การบริหารเครือข่าย P Plan and Positive Thinking การวางแผนในการทำงานโดยใช้ความคิดเชิงบวก A Active and Ability การลงมือปฏิบัติเต็มความรู้ความสามารถ T Teamwork and Take Care การทำงานเป็นทีม ใส่ใจดูแลทีมงาน T Technology and Trust การใช้เทคโนโลยีในการทำงานและเชื่อถือได้ A Application and Acknowledge การนำไปใช้และได้รับการยอมรับ N Networking and Non-Stop Developing การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ และไม่หยุดพัฒนา A Assessing and Advance การประเมินผลเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาไปสู่ความก้าวหน้า ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนมีความรู้ มีทักษะพื้นฐาน คู่คุณธรรมและมีความสุข กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม เครือข่ายในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน